ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้าจะมาแนะนำ วิธีการเปลี่ยนสีไหม การใส่สีไหมให้เป็นสีชมพู ปลายชมพูแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นกลีบดอกบัว ที่ป้า ถักงานให้ลูกค้าอยู่เป็นไหมตัวนี้นะคะ เส้นขนาด สิบแปด เบอร์สอง วันนี้ป้าจะมาแนะนำ เพิ่มเติมสำหรับการ ใส่ปลายสีชมพูโดยที่เราไม่ต้องทาสีนะคะ ตัวนี้ป้าจะทำ X X เส้นเดียวเส้นข้างนอกนี้นะคะ การเปลี่ยนไหม ทำได้สองวิธีค่ะ วิธีที่ป้าใช้อยู่ก็จะแบบนี้นะคะ เราจิ้มไปแบบนี้เรากะให้ขนาด ที่เราจะล็อกไหมเส้นไหมเนี่ยให้ได้อยู่ให้เหลือประมาณสักเอ่อสี่หลักหรือห้าหลักก่อนที่เราจะขึ้นไหมสีใหม่นะคะ เราเหลือไว้ก่อนแล้วเราก็จับ สีไหมที่เราต้องการจะเปลี่ยนขึ้นมา แล้วเราจิ้มไปจิ้มไปอย่างนี้ก่อนนะคะจิ้มไป แล้วก็ดึงไหมเส้นสีเดิมมาก่อน แล้วเราก็เอาสีเนี้ยสีที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยพาดไป ถักทับนะคะ เราก็จะ X ทับเลย ดึงโซ่มา เราจะ X ทับไปจนกว่าจะถึงจุดที่เราต้องการจะเปลี่ยนสีนะคะ เราจะ X ทับไหมไปด้วย นี่นะคะนี่ นะ เมื่อเรามาถึงจุดเราต้องการจะเปลี่ยนนะคะเราก็จิ้มไปก่อน จิ้มไปแล้วก็ดึงไหมสีเดิมมาก่อนแล้วเราก็ทิ้งไหมสีเดิมลงไป เอาไหมสีที่เราต้องการจะเปลี่ยนขึ้นมา ตรงนี้เราจะดึงให้เหลือปลายนิดเดียวก็ได้นะคะหรือว่าจะตัดก็ได้ เราก็ควักไหมสีที่เราจะเปลี่ยนมานี้ ตรงนี้ป้าจะทำการ X ก่อน หนึ่ง แล้วก็จะถัก T ถัก T ลงอีกหลักเดิม อีกหนึ่งครั้ง ต่อไปจะถัก F หลัก F เนี่ยป้าจะลงตรงนี้เลยนะคะเพื่อให้กลีบของเขาดู มีอ่ามีสีสันมากขึ้น แบบนี้นะคะ นี่นะ เราทำได้แล้วเราก็ถักที เอถัก F เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง ทำมุมแหลม แล้วก็ถักที ถักทีในหลักถัดมานี้ก็ได้ขอให้จิ้มได้นะคะ งานเลียนแบบธรรมชาติไม่ต้องเป๊ะทุกหลักก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูถักออกมาแล้วสวยงาม แล้วก็ ถัก X ถักตอนถัก X เนี่ย เราจะเปลี่ยนไหม เป็นสีเดิม แล้วเราก็จะถัก X ทับ ทับเส้นไหมไปสัก ระยะหนึ่ง อ่าแบบนี้นะคะ ต่อไปวิธีที่สอง วิธีที่สองในการเปลี่ยนไหม แล้วก็ถัก X มาเรื่อยๆก่อน มาจนถึงจุดที่เราต้องการเปลี่ยนนะคะ เราก็จิ้มไปอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาไหมสีใหม่ ที่ต้องการจะเปลี่ยน ควักขึ้นมา เสร็จแล้วเราจะเก็บปลายไหม เราจะเก็บไหมทั้งสองสี ทั้งปลายไหมทั้งสีเส้นเดิม ทับไปด้วย แบบนี้นะ เราจะเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่เราถนัด แบบนี้ก็ตรงนี้ก็จะหนานิดนึง เวลาเรา X อย่าลืมเก็บปลายไหมทั้งสองข้างไปด้วย โดยการพาดมาบนเข็มอย่างนี้ อ่า X X เปลี่ยนสี ถ้าใครอยากได้สีลงยาวๆหน่อยก็เปลี่ยนตรงนี้ให้มัน ยาวขึ้นมาอีก เปลี่ยนสีใหม่ งานไม่ตายตัวไม่เป๊ะนะคะ อยู่ที่เราชอบนะว่าต้องการรูปแบบเขาแบบไหน แล้วเราก็ X ทับ ไหมสองเส้นนี้มา ข้อเสียคือตรงนี้ก็จะใหญ่นิดนึง จะใหญ่กว่าฝั่งนี้ เลือกวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะ แล้วแต่เราถนัด แล้วแต่เราเห็นว่าง่าย เพราะเดี๋ยวตอนหนีบเราก็จะ สังเกตไม่ค่อยเห็นเองค่ะ นี่แล้วก็ตัด แล้วก็ถัก X ทับลวดมา แล้วแต่ชอบนะคะ ลองดูนะ ใครถนัดแบบไหน